ก็ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ จะพาไปเส้นพระราม2ครับลองวิ่งดูสร้างถนนใหม่ครับวันนี้ตั้งใจจะเอารถ Revo 2.4 ตัวนี้ครับมา test นะครับหลังจากที่ คลิปที่แล้วไปลุยคลองมะเดื่อมาข้ามคลองไม่ได้ครับกลับมาทำรถใหม่ วันนี้ใช้เวลา5วันครับทำรถใหม่เสร็จแล้วจบโปรเจกต์แล้วนะครับจบโปรเจกต์แล้วคงไม่ทำอะไรต่อ วันนี้เบื้องต้นเอารถมา test ครับว่ามันยังจะวิ่งดีเหมือน Prerunner ตัว standard ออกจากโรงงานหรือเปล่านะครับลองมา test ดูเพราะว่าหลังจากที่ทำรถมายังไม่ได้วิ่งเลยวันนี้จะลองมาวิ่งเส้นพระราม2ดูครับ ว่าทำมาแล้วมันวิ่งได้ปกติหรือเปล่าตอนนี้ step ทำอะไรบ้างก็ส่วนใหญ่ไม่เครื่องไม่ได้ทำนะครับเกียร์ไม่ได้ทำนะครับก็มี เปลี่ยนล้อใหม่นะครับเป็นยาง AT Off-road นะครับ265 265/70 R16 นะครับก็ up size ยางใหญ่เท่าเดิมแต่หน้ากว้างกว่าเดิมนะครับเป็น70นะครับ แล้วก็ ใส่กันโคลงท้าย กันสะบัดด้านท้าย1ชุดนะครับ ใส่ diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้า1ชุด เป็นของ Toyota Revo ตรงรุ่นออกจากศูนย์นะครับ diff lock แล้วก็ เพิ่ม ให้ รถดูดีขึ้นก็มีเปลี่ยนกันชนหน้ากันชนท้าย นะครับแล้วก็ ยก2นิ้วจากปกติ Prerunner นะครับก็ ยก2นิ้วอีกนะครับวันนี้ก็เลยจะเอามา test ที่เส้นพระราม2ทางถนนในเมืองดูว่ามันจะวิ่งได้เหมือน Prerunner หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวไปตามดูว่า step เปลี่ยนอะไรไปบ้างเดี๋ยววันนี้ตามไปดูนะครับลองวิ่งสัก ในระยะที่กฎหมายควบคุมดูว่าเราวิ่งเรา test รถดูเป็นไงบ้างถ้าพอใจก็จบโปรเจกต์ครับเพราะว่าพอแล้วนะครับทำคร่าวๆอาศัยใช้ในเมืองนะครับ เดี๋ยวไปเจอกัน ต่อครับ ก็ลองวิ่งดูนะครับ วิ่งมาสักระยะหนึ่งตอนนี้พระราม2มาสมุทรสาครก็วิ่งได้เรื่อยๆนะครับ80 100นะครับก็รถควบคุมได้นะครับควบคุมได้ปกตินะครับไม่มีอะไรมีแค่ การสะท้านของยางนะครับที่เป็นยางที่แข็งขึ้นนะครับก็ไม่ถือว่าเสียที่ผมว่าจาก Prerunner ตัวที่ standard ออกมาจากโรงงานแล้วก็ผมมาทำเปลี่ยนล้อใหม่แล้วก็ยกอีก2นิ้วเนี่ย ก็ drop ลงไปสัก 5% นะครับ 5% การเข้าโค้งการขี่การทรงตัวการสไลด์ออกข้างนะครับก็ปกตินะครับไม่มีอะไรนะครับก็เดี๋ยวลองยืนดู step นี้ไปสักพักก่อน ถ้าใจไม่ชอบยังไงก็เดี๋ยวกลับแก้ไปเหมือนเดิมนะครับเนื่องจากว่า ผมยกสูงเนี่ยผมไม่ได้เปลี่ยนโช้คนะครับไม่ได้เปลี่ยนปีกนก คือใส่ลูกหมากปรับองศาขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นโช้คเดิมแล้วก็ ลอง spacer กับลองก้อนด้านหลังนะครับเพื่อว่าถ้ามาใช้สัก ระยะหนึ่งแล้วไม่ชอบแก้กลับเป็น Prerunner เหมือนเดิมเนี่ยมันไม่ต้องเสียเงินเยอะครับตัวนี้ก็โอเคนะครับจากที่ลองดู 80 100 120 ใน กฎหมายควบคุมการทรงตัว นะครับไม่เสียอะไรมากนะครับ step นี้สำหรับ step ที่ผมทำยกสูง2นิ้วเนี่ยแนะนำสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้ตัวเองว่าชอบรถขับสูงหรือเปล่านะครับต้นทุนน้อยนะครับต้นทุนน้อยเราเปลี่ยนแค่ ปรับชุดลูกหมากใหม่นะครับก็โอเคนะครับโยกซ้ายโยกขวาไม่ได้ติดปัญหาอะไร นะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะ test อะไรอีกนะครับครับ